สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็มาอยู่นำไอ้เสี่ยงทิดสาเด้อพี่น้องเด้อ มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นดูยกมือแหน่สวัสดีก็ได้ โอ้ย ชื่อว่าจังใดเนาะ
เสี่ยงทิดสานี่แหละครับ
เสี่ยงทิดสาอยู่บ้านไหนบ้านเฮาอยู่น่ะ
อยู่บ้านฝั่งแดงอำเภอพังโคน
จังหวัด
จังหวัดสกล
จังหวัดสกลนครนะครับเด้อไอ้เสี่ยงทิดสามื้อนี้มีหยังแหน่มาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งมื้อนี้
กำลังเปิดราคางัวครับ
มาเปิดราคางัว
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้เสี่ยงทิดสาเพิ่นมีงัวสิมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้มีตัวเดียวพี่น้อง เป็นงัวออกโบดบ่หรือหยังก็มันโบดอยู่บ่ติดโบดอยู่บ่
ติดโบดครับ
ใส่ใหญ่เด้อพี่น้องมื้อนี้ใหญ่ใหญ่พี่น้องใหญ่ แต่ว่าหันว่าแม่นแดงพี่น้องออกดำ
ออกโบด
ออกโบดดำพี่น้อง กกหางบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวลูกแรกลูกตัวหนึ่งพี่น้อง ลูกมันได้6 เดือนแล้ว
สมมันขึ้นในละ
มันสิขึ้นเลยพี่น้องมันขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นแยกลูกออกไป ลูกมันได้6 เดือนแดงยิ่งครึ่งลูกมันน่ะ เพิ่นสิสมแล้วเพิ่นไปเอาตัวผู้มาตัวน้อยๆมาโค้มมาแล้วตีลังกาลงเลยบ่ได้สมพี่น้อง
งัวเถิกน่ะตี
เป็นงัวเถิกตีลังกาเพราะว่างัวมันตัวน้อยงัวเถิกตัวน้อยแล้วค่อยย่านงัวเถิกตายแล้วบ่ได้สม ก็รอมันขึ้นอีกรอบหน้า เพราะว่าเอาแยกลูกออกมันเลยขึ้นพี่น้องลูก6 เดือนลูกแดงๆตัวบักแดงบักใหญ่มันว่า เพิ่งได้ลูกแรก สูงเท่าไหร่
สูง150
สูง155เพิ่นบ่ตัวสูงร้อยไหมคน
162
62ไปยืนมันดูยืนไปใกล้ๆงัวเนาะ เขาวัดส่วนไหนวัดนี่
วัดส่วนนี้ครับ
บ่162คนนั่น
เออ
แต่ว่างัว165 50ขึ้น55บ่
55
สูงเด้อพี่น้องตัวนี้สูงใหญ่
ยาว
ไปยืนเทียบมึงดูไปยืนเทียบใกล้ๆงัวมึงดูโอ้ยหนามา พุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องเบิ่งเด้อคนกับงัวมันอยากซ้ำกันพุ่นละ คนนั่นสูง162
ครับ
งัวก็สิสูง150กว่าเด้อพี่น้องเด้อ155พุ่นละ แข้งขาก็ใหญ่พี่น้องหูเป็นงัวหู เป็นงัว จักติดหูจักหน่อยพี่น้องออกหูจักหน่อย กระทบหูกระทบ คล้ายๆมันกระทบบาสิ้นพี่น้องหัวบักใหญ่ สำหรับผู้ใดมักใส่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อในไอ้เสี่ยงคิดสาเพิ่นมีงัวใส่ใหญ่ให้เบิ่งในมื้อนี้ งามพี่น้องงามหนังหนา <coughs> ขากะใหญ่ขา หางกกหางบักใหญ่พี่น้องหางลำๆ ขาหลังก็ยืนเที่ยงดีพี่น้องเที่ยงเที่ยงพี่น้อง ลูกสวง ลูกสวงก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ สูง สูงใหญ่พี่น้อง หนังหนาเลยล่ะ แข้งขาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแข้งขามันเด้อ แข้งขาก็ดีพี่น้อง ใหญ่พี่น้องใหญ่ตัวนี้ใหญ่สำหรับตัวนี้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ใหญ่ใหญ่กว่าผู้โตตัวนี้
มีใหญ่กว่าเบิดสุดตัว ราคาก็สิบ่แพงดอกพี่น้อง ราคาบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ เปิดไว้หลายในราคาบาทนี่บอกเว้าให้พี่น้องฟังมึงดู
เปิดไว้75
75บ่
ครับต่อรองได้
โอ้ 75ก็ยังต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ครับ
ต่อได้เบิดมือเนาะ ให้พี่น้องเด้อ
แจ้ง
อันผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปสนใจก็โทรมาต่อนำไอ้เสียงทิศสาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านฝั่งแดง บ้านฝั่งแดงตำบลไฮยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร เพิ่นมีงัวใส่ใหญ่พี่น้องมื้อนี้ใหญ่
ใหญ่กว่าผู้โตตัวนี้ใหญ่แฮง
สำหรับผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อมาหาไอ้เชียงคิดสาโลด บ้านฝั่งแดงพี่น้อง
ราคาก็พอฟังพอ
เพิ่นเปิดไว้ราคาบ่แพงพี่น้อง หาอีกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อใส่นี่ แล้วมองเขาห้องเป็นแสนพี่เด้ออันนี้บ่แพงพี่น้องเพิ่นห้องไว้75 75แล้วก็ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ยังต่อรองได้อยู่ โทรเข้ามาโลดโทรมาหาไอ้เชียงชิดสานี่ล่ะ บ้านฝั่งแดง โทรด่วนๆได้พี่น้อง มีตัวเดียวได้มื้อนี่ มันเป็นว่ามีลูกล่ะเพิ่นหันแยกลูกออกพี่น้องแยกลูกออกเพิ่นว่าลูกมันได้6 เดือนบ่
ลูกได้6 เดือน
6 เดือน
ลูก6 เดือนพี่น้องเป็นสีแดงบ่
สีแดง
สีแดง
ตัวแม่
แดงซ้ำแม่ใหญ่
โอ้
ลูกมันก็ดี
แปลว่ามันทรงลูกอยู่เนาะเอาสีแดงมาใส่นี่งามเลยพี่น้องเด้อ เพิ่นก็สมแล้วล่ะเพิ่นเอางัวเถิกมาสมแต่มันสมบ่ได้งัวเถิกมันโตเตี้ยพี่น้อง มันขึ้นโค้มมาถึงมัน งัวแม่เนี่ยมันสูง ทั้งสูงทั้งใหญ่ เจ้าของงัวย่านงัวเพิ่นตายเพิ่นแล้วเอาหนีเพิ่นบ่สมให้จ้อย เพิ่นเรียกว่าล่อรอบหน้ามันขึ้นรอบหน้าละสมเลยว่าซั่น
จะไปเสียไป
เพราะว่าเพิ่นนั่นเพิ่นบ่นิยมสมอันสมเทียมเพิ่นว่าเพิ่นสมงัวโตแต่ว่ามันนั่นหาโตใหญ่ๆมาบ่ได้
สมงัวฟาร์ม เทียมกับ
มีแต่โตน้อยๆ
สมเทียมคักโคตรแล้วลูกมัน
มาสม อันผู้ใดซื้อไปไปสมเทียมก็ได้พี่น้องหาบักแดงๆใส่เลย เบอร์โทรเด้เบอร์โทรบอกเบอร์โทรพ่อแม่พี่น้องคุณดู ไอ้เสียงคิดสากับห้อมสิไปนั่นอื่นนะพี่น้อง <laughs> ไข่แตก
083
083
4388
4388
969
969เด้อพี่น้องเด้อโทรมาเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปเห็นก็โทรมาก่อนหมู่โลดพี่น้อง หันโทรมา
ได้ ละงัวตัวนี้แพ้ได้ก่อน
หันโทรมาซ่าแล้วเขาเอาก่อนเด้ผู้ใดเห็นก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมีตัวเดียว บ่ได้ให้เลือกได้มีตัวเดียว มีงัวตัวเดียวพี่น้อง ใส่ใหญ่ๆ ซื้อไปก็ไปสม ใส่พอใหญ่ๆเลยพี่น้อง มันทายเขียวบ่ได้มันจับได้บ่ ให้เขียวเพิ่งนู่นดูค้ำนู่นไปนู่น เปิดเบิ่งเขียวเพิ่นเบิ่งนู่นนู่นล่ะ เบิ่งเขียว
เขียวให้เขียวยังเต็ม
เขียวเต็มเขียวเต็มเขียวยังดีอยู่
เอากิน
เขียวแปดบ่เขียวยังหัวลูกนี่มันเขียว
เขียว
เขียวแปดแล้วไปเขียวหกหรือเขียวแปด
เขียวหกเขียวแปดนี่แหละ
บ่มันเบิ่งบ่คักเนาะ
มันดิน
มันหันดินดินพี่น้อง งามพี่น้องหน้าตามันก็งามอยู่ออกบาซินเด้เนาะกระทบบาซินพี่น้อง บักใหญ่เลยอันออกดำ เขาเอาอันสีอันแดงมาใส่มันก็สีแดงคือลูกมันเนาะ ลูกมันแดงงามขนาดบ่
โอ้ยงามจนเจ้าของเขาบ่ขายให้
แดงงาม
โอ้
เจ้าของเขาจำเป็นในจังขายนี่แม่มัน
เขาแยกออกเนาะแยกเขาเอาไว้บ่
เอาไว้ลูกมันเขาเอาไว้
นี่พี่น้องเด้อลูกเพิ่นดึงไว้
งัวบัดมิ่ง
ง่วงอยู่ใกล้ๆบ้านนี่นะเห็นตระกูลเห็นคอกอยู่พี่น้องเห็นคอกอยู่ บ่แม่นงัวตลาดเด้อพี่น้องเด้องัวเอามาจากคอกเพิ่นละเอาถอดมาจากคอก เพราะว่าเจ้าของเพิ่นจำเป็นเพิ่นเลยแยกออกมาแยกแม่ออกมา คันผู้ใดได้ไปนี่บ่ผิดหวังพี่น้อง
บ่ผิดหวังตัวนี้
เออใหญ่ใส่ใหญ่ใหญ่เลยล่ะ ผู้ใดต้องการใส่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
มึงหัวนมก็งามงามงาม
ดึงกะย่านดีอยู่ ดึงย่าน ลูกมันปลานมเหรอมันบ่
มันใหญ่เด้ลูกมันจากซ้ำกันแล้วก็แม่ทั้ง
ลูกกับแม่นั่น
เออ ซ้ำกันลูก
พี่น้อง
ไข่เป็ดไข่ไก่ลูกกับ
กับแม่น่ะ
ลูกกับแม่นั่น
แม่
มันนั่น6 5 เดือน6 เดือนหนึ่ง
โอ้ยจะเห็นลูกมันเลยเนาะบ่นั่น
ใหญ่
เบิ่งลูกมัน
ลูกมันไทยทั้งลูกทั้งแม่มันก็สิคักยังวะ
เนาะเอาลูกมายืนเฮี้ยงแม่ไว้นี่
เขาเจ้าจำเป็นกันว่ามันงัวไผแล้วงัวไอ้น้องเล่าหั่นล่ะ
พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปเห็นแล้วก็โทรมาหาไอ้ที่เสียงทิศาเลยพี่น้องเด้อบ้านฝั่งแดง บ้านฝั่งแดงโทรมาด่วนๆรวด ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็ได้ครับเด้อคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ